สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในเกม Terraria นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ใช่แล้วครับ ผมไปทำการฟาร์มนอกรอบมานะ หลังจากที่แบบว่ายังไงดี แบบว่าผมมองแล้วว่าแบบถ้าเกิดว่าเรายังเล่นต่อไปแบบเดิมๆอีกเนี่ย มันจะไม่ทันเวลานะ แบบว่ายังไงดี แบบว่าเนี่ย กว่าจะขุดแร่ขุดอะไรเสร็จเนี่ย กว่าจะเอากลับแร่กลับขึ้นมามาเก็บไว้แล้วก็ทำคราฟของอะไรเนี่ย ผมว่าเราคงไม่ได้ทำสถานีรถไฟเราหรอกครับ เพราะว่าผมวางแผนว่าจะทำสถานีรถไฟไงต่อไป ผมก็เลยไปทำการนอกรอบมาขุดพวกแร่ที่จำเป็นต้องใช้มาก่อนนะ ซึ่งก็คือแร่เหล็กเนี่ย เพียบเลย ผมยังไม่แปรรูปนะ ก็อย่างนั้นแหละครับ ผมก็เลยไปทำการนอกรอบมา ซึ่งช่วงเวลาที่ผมไปนอกรอบมาเนี่ย ก็ผมไปเจอของเจ๋งๆมาเพียบเลย ซึ่งเอาไว้วิดีโอถัดไปผมค่อยคุยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะมาโฟกัสเรื่อง สถานีรถไฟเรามากกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็ผมก็เจอปัญหาอีกเหมือนกันคือ ก็เรื่องสถานที่สร้างงบประมาณแล้วก็ระยะเวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ก็หลังจากที่ผมดูแล้วเนี่ย จะอธิบายไงดี ตามจริง มันจะผมวางแผนไว้ดู โอ้ไม่ใช่วางแผนไว้สิ ผมดูไว้3วิธีนะ ก็คือ เดี๋ยวเริ่มจากวิธีแรกเลยก็คือทำแบบที่ผมพูดไปตอนแรกคือทำการเจาะดินลงไปตรงนี้แล้วก็สร้างสถานีแล้วก็ขุดทางรถไฟไปปึ๊บ ให้เชื่อมต่อทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็วางสถานีตามจุดต่างๆนะไว้นะ ซึ่งผมมองแล้วว่ายังไงดี มันก็ work นะ แต่ว่า มันใช้ระยะเวลานานเกินไปหน่อย แล้วก็มันก็ ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็วิธีที่2ที่ผมดูเอาไว้คือ ยังไงดี เนี่ย วิธีที่2คือทำอย่างนี้ คือใช้รางรถไฟที่มีตามธรรมชาติเนี่ยเชื่อมเข้าหากัน ทั้งซ้ายและขวานะ ซึ่งแบบว่า มันจะไม่รู้ว่ามันจะเจอง่ายไหมรางรถไฟเนี่ย แบบว่าบางครั้งก็ random อยู่สูง random อยู่ต่ำนะ ซึ่งเราก็จะมาเสียเวลาในการเชื่อมทางรถไฟเข้าหากันอีก แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางก็จะนาน ซึ่งมันก็ยังไง มันก็ไม่ work อ่ะ ผมก็เลย มาเลือกวิธีที่3คือทำเป็นทางรถไฟลอยฟ้าแบบทั่วไปเลยครับ เนี่ย ซึ่งผมวางแผนไว้ว่าจะสร้างไว้ตรงไหนดี วงภูเขานี้ เชื่อมกับตรงทะเลทรายนี้ก่อน ซึ่งตรงสถานี jungle เนี่ยเอาไว้ทีหลัง ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะวางแปลงรถไฟยังไง ซึ่งตอนนี้ผมวางแผนว่าจะทำเป็น2สถานีก่อนคือสถานีป่า ธรรมดาของเรา แล้วก็สถานี desert ทะเลทรายนะ ผมจะทำไว้2สถานีก่อน ซึ่ง ผมจะใช้วิธีทำแบบไหนดี สถานีที่เราจะสร้างเนี่ยเดี๋ยว เราจะสร้างเหมือนกันเลยนะสถานีเนี่ยแบบว่าทำแบบบ้านจัดสรรนะแบบว่าทำเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะมีแตกต่างนิดหน่อยเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะ จากที่ผมวางแผนไว้ ซึ่งก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมของกันก่อน สิ่งที่ผมต้องการใช้จริงๆตอนนี้คือหิน ซึ่งเอาไว้ใช้เป็นทำเป็นฐานของทางรถไฟไม่ใช่สิ ฐานของสถานีแล้วก็เหล็ก เหล็กนี่ต้องใช้แล้วเพราะว่าใช้ทำทางรถไฟนะ แล้วก็ไม้นิดหน่อย แล้วก็เราจะทำเป็นตัวสถานีไว้ก่อนนะ เรื่องเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราค่อยหามาวางทีหลังก็ได้ เราต้องใช้อะไรอีกนะ อ๋อใช่ใช่ใช่นี่ scarab bomb นะ แบบว่ามันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นระเบิดที่แบบว่าจะระเบิดไปข้างหน้า ไม่ได้แบบกระจายออกไปรอบตัว เผื่อบางคนไม่รู้นะ เดี๋ยวผมหาภาพมาขึ้นให้ดีกว่า อ่ะ หวังว่าคงขึ้นแล้วนะ แล้วก็นี่ อะไรอีกวะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวดูวิธี craft ไว้ก่อนดีกว่า ไหนเลย ใช่ใช่ผมจะถามไกด์เอาเหล็กมาวางไว้ก่อนนะ ผมต้องการดูวิธีทำเฟอร์นิเจอร์แบบต่างๆไว้ก่อน เพื่อวางแผนไว้เผื่ออนาคตเรา เอาล่ะ ตอนนี้ก็เราจะไปสร้างกันก่อนนะ หรือว่าจะรอให้เช้าก่อนดี ผมว่าเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ไว้รอก่อนเลยดีกว่า เหล็กนี่ก็ต้องใช้ทำทางรถไฟด้วย จำเป็นมากเลยเนี่ย แต่ว่าก็หามาได้เยอะอยู่ น่าจะพอนะ น่าจะพอ โอเค ตายแล้ว โอเค เราจะเริ่มสร้างจากตรงนี้จากที่ผมบอกนะ เราจะใช้เป็นเพื่อความรวดเร็ว เราจะใช้ scarab bomb เพื่อเคลียร์พื้นที่โดยเร็ว เอาแหละ แต่ก่อนอื่นเราต้องตัดต้นไม้ออกก่อน อันไหนดี มาแทนตรงนี้ ไม่ อ้าว ผมว่าผมต้องจัดการบอสก่อนนะ ขอเวลาสักครู่ โอ้ มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แย่แล้ว แย่แล้ว ไม่ มันมาไม่ทันตั้งตัวนะ ไม่มี บ้าเอ้ย ลูกดอกไฟหมดด้วย ถ้าไม่ไหวจริงๆ ผมจะขอออกแล้วก็ให้มันรีเกมใหม่นะครับเนี่ย โอเค ผมว่าไม่ไหวหรอก เดี๋ยวผมขอออกไปรีเกมใหม่ก่อน บันทึกแล้วออกไว้ก่อนนะ โอเค ผมกลับมาแล้วนะ ตอนนี้บอสก็หายไปแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่สู้ล่ะครับ ก็แบบนั้นยังไงดี มันไม่ได้อยู่ในแผนการนะ เรื่องสู้บอสลูกตา ตามจริงจะสู้อยู่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ เอาไว้ทีหลังดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมอยากไปโฟกัสเรื่องงานด้านอะไรนะ การขนส่งและโยธา แล้วก็ การก่อสร้างด้วย โอเค เดี๋ยวตัดต้นไม้ตรงนี้ออกก่อน ตามจริงบอสลูกตาไม่ได้เรียกยากขนาดนั้นครับ มันไม่ได้สุ่มเกิดตามธรรมชาติตลอดด้วย เอาไว้ทีหลังก็ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มระเบิดจากตรงนี้ก่อนเลยนะ ชึบ โอเค ถอยครับทีนี้ ปล่อยให้มันทำงาน อ้าว เมื่อกี้ระเบิดเบี้ยวนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อย การวางระเบิด ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่เรียบๆก่อนนะ แล้วค่อยระเบิด เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด โอ้ ลิ้นพันกันอีกแล้ว ความผิดพลาดแบบเมื่อกี้อีก เอาละ มาละ มาละ มันมาละ มันแปลกๆนะครับ ระเบิดเป็นไรเนี่ย ระเบิดด้าน จิ้มไปก่อน ชึบ ตามจริงมันระเบิดไปทางยาวเนี่ย เอามันเป็นไรวะ อานุภาพมันลดลง ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อน ระเบิดทางแคบๆสามารถทำลายบล็อกส่วนมาก เอ้า มันเป็นไรวะ ตามจริงเคยใช้มันทะลุมานี่เลยนะครับเนี่ย ตามจริงอ่ะ เดี๋ยวลองอีกลูกก่อนครับ ใส่ไปอีกลูกดิ 2 ลูกเลย โอเค มันเมื่อกี้ระเบิดมันจะด้านมั้ง อันนี้ไม่รู้จริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เราจะทำสถานีกว้างสักประมาณ 20 นะ 20 บล็อก ประมาณนี้วางฐานไว้ก่อน น่าจะพอทำแล้วนะ โอเค ซอมบี้ข้างล่างก็แห่แห่เสร็จแล้วละ โอ้ใช่ เดี๋ยวเราเผาพื้นก่อนนะ เดี๋ยวเราเดินมาที่โต๊ะทำงานเขาเรียกอะไรนะ Heavy Work Bench ใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ เนี่ย Heavy Work Bench มันจะใช้ทำเป็น Stone Slab Stone Slab Slab โอเค โอเค Stone Slab นะครับ เป็นหินอัด ใช้ประมาณก้อนเดียวนะ อันนี้มันจะทำให้เราประหยัดทรัพยากรในการสร้างไว้ได้เยอะอยู่ ผมจะทำไว้สัก 200 อันนะ ตามจริงไม่ได้ใช้ถึงขนาดนี้หรอก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำไว้เสร็จเราก็ไปรอบเดียวเลยดีกว่า เสานี่ เสา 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 นี่ไง อันนี้เป็นเสานะครับ ทำมาสัก 30 น่าจะพอนะครับ ผมไม่ต้องการทำสูงแล้วก็หลังคาก็เอาแบบง่ายๆ ไหนอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวผมจะต่อไปเลยนะ 1 2 เดี๋ยวเปิดไม้บรรทัดมาด้วย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหมือนพื้นที่มันจะเหลือนะ งั้นเดี๋ยวเราต่อไปจนสุดเลยดีกว่า 1มองไม่เห็นนะ1แล้วใช่ไหม1แล้วก็2 3 4 5เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่า โอเคได้ประมาณนี้ก็เอาเถอะครับหลังจากนั้นก็ เอาเป็นว่าสถานี มาตรฐานเราเอาเป็น25บล็อกแล้วกัน โอเค ดีมากเลยเนี่ยมีไม้บรรทัดไว้เนี่ย หลังจากนั้นก็เดี๋ยวทำโต๊ะอันนี้มาไว้เลยดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนจะได้ใช้เยอะอยู่ผมไม่อยากวิ่งกลับไปด้วย โอเค วางไว้ก่อนแล้วกัน ดังนั้นก็ไหนดูซิ เนี่ยเราจะทำเป็น stone slash wall หรือกำแพงนั่นเองเอามาวางเว้นชั้นล่างนะเพื่อความสวยเอา วางเกินซะงั้นเอาไม่เป็นไรครับทุบออกได้ โอเคปิดอัตโนมัติไว้ก่อน ชึบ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 เอา ข้ามมาไม่เยอะนี่หว่าเมื่อกี้ก็ลืมดูนะ ดาวก็ตกมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนจะใกล้เช้าแล้วด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็1 2โอเคขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นก็ ไหนดูซิ เราจะทำเป็น wood platform ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมเนี่ย เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วก็วางจื๊บ เพื่อความสวยงาม อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งของที่ผมวางแผนไว้เนี่ย ไม่ซอมบี้ก็ขู่เอาขู่เอาเลย เอาเกินไม่เป็นไรครับ ชึบ เดินมาอีกครับเดินมาอีกแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ เหมือนจะมีเกินมาอันหนึ่งนะ โอเค อย่างนั้นก็เอาตรงนี้ออก แล้วก็ หาเสาที่เราทำมาไว้นะอยู่ไหนนี่ไงเสา สักครู่นะครับ โอเคจัดการธุระตัวเองเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เราทำเสาขึ้นมานะเสานี่เอาสูงแค่ประมาณ3 4 5ประมาณนี้น่าจะพอดีละ ห่างจากนับเข้ามา3นะ1 2 3แล้วก็1 2 3นะ1 2 3ปึ๊บ1 2 3 4 5สูง5ประมาณนี้แล้วก็ เราจะเอาเป็นเสา2อันดีไหม แบบนี้น่าจะสวยอยู่นะเดี๋ยวต่อเข้ามาอีกอันหนึ่งดีกว่า โอเค อย่างนั้นก็ให้เอาไม้วูดธรรมดาเนี่ยวูดธรรมดาเฉยๆเลยใช่หรือว่าเพื่อนๆอยากเอาไปปรับปรุงยังไงก็ได้นะ โอเคแล้วก็จึ๊บขึ้นมา ผมจะเน้นทำง่ายๆไว้ก่อน แม่ทำสถานีรถไฟเราก็ลืมเอา รางรถไฟมาเนี่ยบ้าชิบ โอเคประมาณนี้แล้วก็เพื่อความสวยงามครับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อความสวยงามท่องไว้เพื่อความสวยงาม โอเคโอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ลงไป ให้มันเฉียงๆลงไปหน่อย เพื่อความสวยงาม ชืบ สวยมากสวยมากตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวทำเสาเพิ่มดีกว่า โอเค ใกล้เคียงกับแบบที่ผมคิดไว้อยู่เดี๋ยวเข้ามานิดนึง แล้วก็จึ๊บ หลังจากนั้นก็ยังไงดีนะ ใช่เสาก็พูดไปเมื่อกี้ก็ลืมนะเนี่ยบ้า โอเค แล้วไปสักประมาณเอาเข้าไปสัก4 5เข้าไป5แล้วกันนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไป1 2 3 4 5 what เดี๋ยว ผมขอเช็คก่อนนะมันผมนับอะไรผิดอันนี้มันกว้างแค่4อย่างนั้นเนี่ย อันนี้4หรือเปล่าก็4โอเค เมื่อกี้โอ้ มันคิดไปเองนะโอเคสวยงามมากครับเหลือแค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่นะแต่ว่า ผมต้องกลับไปทำรางรถไฟก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเครางรถไฟใช้อะไรบ้างเนี่ยไม่เคยคราฟเลยเนี่ย นี่ไงโอ้ มันจะประหยัดทรัพยากรที่ผมคิดนะเนี่ยเอามาสัก200เลย เวลาทำอะไรผมเผื่อไว้สัก200ตลอดเลยนะ ชึบอย่างนั้นก็วางเราจะทำเป็นรางรถไฟ2ชั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้เพื่อความสวยงามอะไรเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยเราล้วนๆเลย เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเพื่ออะไร เอาแหละ ต่อไปก็ อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ เอาไงมันเป็นงี้วะ ผมว่าเราต้องวางชั้นบนก่อนหรือเปล่า เดี๋ยววะขุดออกก่อนนะ ผมขอทดลองอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยทำเลย นึกว่ามันจะทำได้เลยเนี่ย อ้าวชั้นนี้ อ้าววางลงล่างอ้าวเอาเข้าไปอ้าวเละ ไม่ก็ไปทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้ด้วยมันอันตรายด้วย โอเคเดี๋ยวผมขอทดลองอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บเอาแล้วครับโอเคครับผมทำการแก้แบบสถานีมาแล้วนะซึ่งทำรางสองชั้นอย่างนี้มันมีเหตุผลนะ แบบว่าหลังจากที่เมื่อกี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนดีกว่าหลังจากที่เมื่อกี้ผมไปทำการแก้แบบว่ามันวางรางติดกันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเลยทำการ ขยายพื้นที่สถานีแทนนะหรือว่าทำรางสองชั้นนี้มันมีเหตุผลอยู่นะ จะอธิบายไงดี ใช่ทุกคนเคยเห็นแบบว่าไงดีเวลาเครื่องบินจะลงจอดที่รันเวย์ไหมแบบว่าบน รันเวย์ของเรือบรรทุกเครื่องบินน่ะนั่นแหละใช่มันจะให้เครื่องบินเนี่ยวิ่งมาเกี่ยวลวดสามอัดเส้นใช่ไหมแล้วก็มันจะทำการหยุดเครื่องบินเอาไว้ไม่ให้ถลายตกไปในทะเลอ่ะ อันนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกันนะคือรถไฟมาเร็วๆเนี่ยเราเบรกไม่ทันหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนเนี่ยเวลามาเร็วๆเนี่ยให้โดดขึ้นรางนี้นะแล้วรางนี้มันจะทำการหยุดเราเอง ใช่ ตามจริงเวลา เครื่องบินลงเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันก็จะเร่งความเร็วขึ้นอีกนะว่าเผื่อกันเวลาพลาดไงเกาะไม่อยู่อะ แล้วมันจะได้ขึ้นบินทันอ่ะอันนี้เผื่อเป็นความรู้ใหม่นะเผื่อบางคนไม่รู้ด้วยโอเคครับตอนนี้ก็สถานีนี้เสร็จแล้วนะ เหลือแค่แบบว่าใส่เฟอร์นิเจอร์นิดๆหน่อยๆเอง ก็ตามนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปที่สถานีทะเลทรายกันเลยเดี๋ยวขอตัดภาพเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ไว้รอด้วยปั๊บ ตอนนี้ก็เรามาถึงทะเลทรายแล้วตอนนี้อยู่ที่จุดที่สูงที่สุดของทะเลทรายแล้ว คือบริเวณตรงนี้เราจะสร้างสถานีแบบเมื่อกี้เลยแล้วก็ต่อทางรถไฟใส่กันนะใช่ เราจะยึดแบบเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเคลียร์พื้นที่กันเลย เดี๋ยวเคลียร์ไว้เยอะๆเลยนะครับ พื้นที่เนี่ย โอเคเสร็จแล้วเหลือต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะ นี่ขุดออกไม่ได้ฮะมันต้องตัดทิ้งอย่างเดียวเลย ไหนดูสิ โอเคอ้าวผิดอัน โอเคแต่ เอาละทีนี้ก็ วางรางแล้ว วางพื้นสถานีเราไปเลย ว่าลืมเอาโต๊ะคราฟมาด้วยเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมว่าผมเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่า อ้าวไม่ใช่ปลาทิ้งสิ อยู่ไหนวะ เอา เก็บได้ไหมวะเนี่ยเอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้มา2ใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 10ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 1 2 3 4 5 ตอนนี้ก็ใกล้มือแล้วเนี่ยเร่งหน่อยดีกว่า แล้วก็เอาวางราง นะครับรางลิ้นพันกัน โอเควางอ้าว สังงั้น เอาเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราวางรางไว้ก่อนเลยนะ โอเคดังนั้นก็ค่อยวางเป็นวอล อ้าว โอเค เอาใหม่เอาใหม่เราปิดอัตโนมัติก่อน เดี๋ยวทุกคนทำตามผมเลยก็ได้นะแล้วก็เอาไปปรับแต่งนิดๆหน่อยๆก็น่าจะได้ละ เอาแหละ หาที่วาง crafting table ตรงนี้แหละ ครับวอลมา เอาแหละวางต่อครับ ใกล้มือแล้วเราต้องทำเวลาหน่อย monster ทะเลทรายตอนคืนนี้อันตรายมากเลยเนี่ย หลังจากนั้นก็วางทางรถไฟครับ เนี่ยมันก็จะสวยงามมากเลยถ้าเสร็จแล้วนะ เอา วางผิดอีกแล้ว บางครั้งก็หยิบเครื่องมือมาใช้ผิดนะครับเนี่ย อะไรว่ามันตอดเราหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเสร็จละ ต่อไปอีกชั้นหนึ่งครับ อ้าวอีกแล้ว ปัญหาผมเหมือนกันนะเนี่ย ว่าใช่ อันนี้ต้องใช้ ไม่ใช่อย่างนี้สิ โอเค นี่มันคืออะไรอ๋อไว้หยุดรถไฟ เอาประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็ต้องการวอลเพิ่มให้ โอเคครับเร่งหน่อยสถานีทะเลทรายอันตราย โอ้ยไกลมือแล้วไกลมือแล้ว ทำงานกดดันกับเวลา หมดแล้วเนี่ยว่ะ โอเคครับเพิ่มครับค่าเพิ่ม ทำงานกับเวลาตอนนี้ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ ผมเริ่มลนแล้วครับตอนนี้ โอเคครับมาก่อนเลยเดี๋ยวมันก็ได้ใช้ละ โอเคเริ่มวังเวงแล้วตอนนี้ขึ้นไปครับนั่นไงมาแล้วยังไม่ทันขาดคำเลย เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ทำสถานีเสร็จแล้วนะ โอ้ โคตรทุลักทุเลเลย ซอมบี้ก็บุกมาเรื่อยๆดีนะมันโดดขึ้นมาบนแท็บไม่ได้เนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่แล้วก็วางทางรถไฟนะ ซึ่งผมจะรอให้เช้าก่อน ว่าตอนนี้ก็ถ้าเกิดทำตอนนี้มันตายแง่ๆ เพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยว เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะกลับบ้านไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นเดี๋ยวปิดไม้บรรทัดก่อนเกะกะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ไว้ตกแต่งกันก่อนนะ ซึ่งผมจะเรียกใช้อันไหนดี อันนี้ไง เบรด ที่วาง เราจะเอาไปสักสถานีละ4อันน่าจะพอนะ รวมกันเป็น8โอเค แล้วก็อย่างที่ผมอยากทำมากคือแบบที่บอกไปตอนต้นคลิปไง นาฬิกาไง สถานีรถไฟต้องมีนาฬิกานะ ผมว่ามันขาดไม่ได้ สิ่งที่ต้องใช้คือ ใช่ sand ทรายนี่จะใช้เป็นทราย sand block หรือว่าhardened sand block ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองเลย โอเค น่าจะได้มาสัก น่าจะพออยู่นะ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโต๊ะ craft ครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้หรอก อ่ะ craft เลย เราจะ craft เป็นบล็อกแก้วก่อนนะ โอเค ได้เยอะเนี่ย 15 ว่ะ เราก็มีในตัวทำไมเราไปหยิบมาว่าเมื่อกี้ บ้าจริง เอาละ ตอนนี้ก็ craft เป็นนาฬิกาของเรานะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ผมรื้อหาตั้งเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะกว่าจะเจอเนี่ย นี่ไง เนี่ยมันต้องใช้เหล็ก3 เหล็กผมมีแล้ว ไม้ผมก็มี แล้วก็ตอนนี้พ่อค้าก็เปิดเลย มันต้องใช้ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว ผมกดออกก่อน แต่ว่าทำไมเมื่อกี้ไม่เจอวะ อ้าว อีกแล้ว บ้าเอ้ย กดใช้เทมผิดบ่อยจังเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าตัดคลิปออกมาจะทุเรศไหมเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ของเราก็ครบอยู่นี่หว่า หรือว่ามันต้องใช้อะไรคราฟวะ ผมว่าอุปกรณ์คราฟเราน่าจะพอแล้วนะ พัมกินนี่ไง ไม่อยากได้แบบนั้นนี่ไงนี่ไง ใช่มันต้องใช้เลื่อยตัวทำ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวดูก่อน ขายอะไรครับ ก็เป็น เฮ้ย อันนี้อะไร วัตถุถ่วงน้ำหนัก เมื่อโจมตีศัตรูด้วยโยโย่ แล้วก็อันนี้เป็น almond block โอเค ไม่มีอะไรสำคัญแล้วครับ ไปทำงานเราต่อ ผมว่าตอนตัดวิดีโอออกมามันต้องทุเรศมากแน่ๆเลยเนี่ย พูดติดๆขัดๆอย่างเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะ เดี๋ยว เราจะวางเฟอร์นิเจอร์กันก่อน อย่างแรกที่ต้องทำ ไหนดูสิ เอาวางไว้ตรง เอ้า อะไรวะ เหมือนจะวางไม่ได้นะ วางไม่ได้แค่อันเดียวอะไม่เป็นไรครับ สวยเหมือนเดิมเลย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็นี่ เอาโต๊ะคราฟออกก่อน แล้วก็นาฬิกามาวางไว้ สถานีรถไฟผมว่ามันต้องมีนาฬิกานะมันขาดไม่ได้อะ เอาไม่สมดุลอีกบรรลัยละ ใช่ เราทำมา 25 ไง กว้าง 25 มันก็เลย เอาละ โอเค อย่างนี้ก็ได้ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มันดูไม่สมมาตรนะ ก็สวยไปอีกแบบเลย เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวจะวางเป็นทางรถไฟเลยนะ เดี๋ยวขึ้นรถไฟก่อน โอเค เดี๋ยวทดลองรางด้วย โอเค ไม่ติดขัดอะไร เวลาเบรกน่าจะอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นรถเอาผิด เอาเข้าไป โอเค เดี๋ยวต่อทางรถไฟไปเลยครับ ต่อตรงเลย มันถองอะ ต่อง่ายกว่าแท็ปเปอร์อยู่เนี่ย ไปครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยง่ายมากนะครับ สบายอยู่ โอเค ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงสถานีรถไฟแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ต่อมาจนใกล้ถึงสถานีรถไฟแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปต่อมาจากทางสถานีรถไฟนะ แต่ว่ามัน อ้าว แหว่งแฮะ นี่แหละครับ สาเหตุของการไม่ชอบทำงานตอนกลางคืน มันมีอะไรผิดพลาดง่าย โอเค ได้ละ เอาละ เดี๋ยวเราจะต่อมาจากตรงนี้ แล้วก็ slope ขึ้น แล้วก็ต่อเข้ากันนะครับ เอาละ วิดีโอนี้อาจจะนานๆหน่อยนะ เพราะว่าเวลาตัดคงจะลำบากอยู่ เอาแอคมาจามออกครับ ต้นกระบองเพชร โอเค อ้าว ขึ้นสิลูก โอเค น่าจะประมาณนี้นะ เอา ได้อยู่ ได้อยู่ เอ๊ะ เอ้า หรือว่ามันพอดีกันเลยวะ เฮ้ย ถ้าพอดีกันนี้เราโคตรโชคดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอทุบออกก่อน What เหมือนจะมีอีเวนต์นะ เอาละ เอาละ เวลาอยากเจอไม่เจอ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเลยคน เอา โอ้ วิบากกรรมเราเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อ เฮ้ย อย่าว่าพอดีกันจริงๆนะ อู้ ทุกคนครับ เป็นอะไรที่โคตรโชคดีมากครับตอนนี้ อ้าว โอเคจัดการสลามหมดละเดี๋ยวเก็บติ่งนี้ก่อนเฮ้ยเราโชคดีมากเลยเนี่ยแบบว่า ต่อทางรถไฟมาแบบพอดีเนี่ยไม่ต้อง slope พื้นที่ลงด้วย เนี่ยเปิด map ก่อนโอ้โอ้โอ้ตีเข้าไปเนี่ยต่อถึงกันเลยโชคดีมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวางเฟอร์นิเจอร์ก่อนดีกว่าแล้วก็รีบปิดคลิปดีกว่าก่อนที่มันจะมาฆ่าผมก่อน โอ้ใจเย็น โอ้ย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 เอาเข้าไป ผมว่าไม่เสร็จง่ายรอบนี้ โอ้ยอย่าเพิ่งมา เจอกันรอบหน้าก็ได้ โอเครีบวางรีบวางก่อนมันจะขึ้นมาทำลายเรา เอา บ่าเอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมตอนนี้เวลาเป็นงานเป็นการนะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็วาง อันนี้ก็ ไม่สมดุลกันนะ เดี๋ยวเรา วาย เอาจะวางได้ไหมเนี่ยเหลืออันเดียวเองเนี่ย เอาละครับเสร็จแล้วโอเคมาปิดคลิปเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของผมก็ตอนนี้ก็ขอลาปิดคลิปไปแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าด้วยความวุ่นวายนะครับตอนนี้เอาไว้พบกันใหม่อีกครั้งโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ